โอเค เช็คชื่อเป็นรหัสห้อง แล้วก็
อาทิวัฒน์ถามว่าสองสองได้ไหมครับลุง
ได้ครับได้แต่กดไลค์กดแชร์ให้ลุงนะครับใครอยากเล่นเฮ้ยสามคน สี่คนชื่อลองหนด้วยงามไส้แล้วหลาน
ชื่อหมูครับ ชื่อหมูครับบอกว่าเล่นด้วย
พานุวัฒน์นะครับบอลลูนนะครับผมนะพานุวัฒน์บอลลูนต่อต้นธนาทิพย์นะครับ แล้วก็พัดอะไรวะ พัชระพัชระอ๋อพัชระใช่ไหม พัชระใช่ไหม เฮ้ยโอ้ นี่ไงว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียวต้องมีชื่อล่องหนจริงด้วย มีชื่อล่องหนจริงด้วย เดี๋ยว มีชื่อล่องหนจริงด้วย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อึ๊บ
First blood.
ลุงจะเข้าเฉพาะคนที่ลุงเรียกชื่อเท่านั้นนะครับหลานๆเนาะลุงครับ
ฉันใส่ไข่มั่วเลขห้องนะ
มันเข้ามาเกรียนอะครับใช่ใช่มันเขาเข้ามาเกรียนพอลุงเข้าไปปุ๊บเปลี่ยนรหัสห้องเลยนะเปลี่ยนรหัสห้องเลยนะสงสารเขาเถอะครับชื่อล่องหนเนี่ยเนี่ยคนนี้อีกแล้วนะคนนี้อีกแล้ว คนนี้อีกแล้วเนี่ยคนนี้อีกแล้วเนี่ย เนี่ยคนนี้อีกแล้วครับ เดี๋ยวลุงจะเดี๋ยวลุงจะกดรายงานนะครับเดี๋ยวลุงจะกดรายงานนะชื่อคนนี้เดี๋ยวคุณลุงจะกดรายงานนะครับเข้ามาเกรียนนะ เดี๋ยวลุงจะกดรายงานนะครับอะไรเข้ามาเกรียนนะครับ
โหดไม่กลัวกลัวล่องหน
ดีนะครับเช็คชื่อดีๆสบายดีครับจากสปปลาวยินดีต้อนรับปลาวด้วยนะครับผมอ้าวเนี่ยมาอีกแล้วคนเนี้ยเนี่ยเห็นป่ะลุงบอกแล้ว
ไหนตาต้นบอกไม่มีไงออกเลยออกเลย
ทำไมคนนี้ได้เข้าได้ทุกรอบเลยล่ะ เนี่ยคนนี้เข้าได้ทุกรอบเลยเนี่ยทำไมคนนี้เราเข้าได้ทุกรอบเลยอ่ะเป็นเพราะอะไรเข้ามาได้ยังไงอ่ะ มันเข้าห้องมาได้ยังไงอ่ะครับดูดิ กดรายงานได้ไหมครับกดรายงานได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแชร์คลิปให้ จี เอ็ม แล้วกดรายงานเนี่ย เดี๋ยวแชร์แชร์คลิปให้ จี เอ็ม นะครับเดี๋ยว capture ให้ จี เอ็ม ไว้มันชื่อล่องหนด้วย ชื่อล่องหนด้วยนะครับ น่าจะคงหา ไอ ดี ไม่ยากนะครับหา ไอ ดี ไม่ยากเพราะว่า ลุงไอ้นี่ไว้แล้ว หนึ่งหนึ่งเป้าครับหนึ่งหนึ่งอยู่ครับรอก่อนนะ
First blood.
เซอร์ครับ บอกคนสร้างส่งเลขรหัสในเพจอารมณ์
ช่วย capture ไว้หน่อยครับช่วย capture ไว้หน่อยช่วย capture ไว้หน่อยครับ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี นี้นะ อ่า นี่นะครับลุงลุงเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะครับคนนี้นะครับคนนี้นะครับ ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี นี้นะ เวลเวลนี้ด้วยนะร้อยแปดเวลสามเก้าเองเวลสามเก้าเองน่าจะเป็น ไอ ดี รองนะครับน่าจะเป็น ไอ ดี รองไม่ใช่ ไอ ดี หลักมีจุดไหนมีสองมีสองคนในห้อง พี่ผมอยากเล่นด้วยครับกดไลค์ค่อยสร้างมานะให้ใกล้ๆจบก่อนค่อยสร้างมา เฮ้ย ไอคนนี้เข้ามาอีกแล้ว เวลาสร้างห้องมาให้เปลี่ยนรหัสห้องไปเลยแล้วไล่เช็คเตะออกให้หมดเลยนะครับ เปลี่ยนรหัสห้องแล้วไล่เช็คเตะออกให้หมดเลยลองทำดูครับ เตะแล้วเตะแล้วโอเค ภาพ <laughs> ใหญ่ยังใหญ่ยัง ภาพลุงใหญ่ยัง <laughs> ลุงก็ไม่ได้ให้เล่นกากขนาดนั้นนะครับนะ
อืม
นี่ไงเข้ามาอีกแล้วเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วมันอยู่คนที่สาม
ไอ้นี่มันโปรเหรอ
แล้วโอ๊คก็มองไม่เห็น
มันกดรายงานยังไงอะบอกแล้วหลานกดรายงานยังไงบอกแก่เล่นเกม <laughs> คนแก่เล่นเกมนะมันก็ไก่ธรรมดาหลานเอ้ย มันเปลี่ยนรหัสห้องได้ปะ เฮ้ยนี่มาอีกแล้วเนี่ยเอ้านี่
นี่บอกแล้ว
จริงด้วยมังจริงด้วย
ดีหน่อย
เดี๋ยวลุงจะเปิด ไอ ดี ให้ดูนะครับแล้วหลานทุกคนลุงเปิดไปแล้วรอบนึงนะลุงเปิดไปแล้วรอบนึง ใช่ผมมาจาก TikTok ยินดีต้อนรับด้วยนะครับอัพคอมยังอัพแล้วครับอัพแล้วอัพแล้ว บ้าน L บ้าน L อยู่บ้าน L ครับอยู่บ้าน L บนบ้าน L อยู่บนบ้าน L ครับบ้าน L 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 เออบนบ้าน L ระวังระวังระวังมันหลบอยู่หลบหลบอยู่มันหลบอยู่นี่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 อยู่บ้านบ้าน L บนอยู่นี่ บ้าน L บ้าน L วงบีบเดี๋ยวมันก็โบเดี๋ยวมันก็ลงมาวงบีบอ่ะเดี๋ยวมันก็ลงมา นี่ไงลงมาแล้วเนี่ย สวย มาหาผมมาหาผมมาหาผมโอเคโอเคได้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  ลุงอยากเล่นหนึ่งหนึ่งกับลุงเหลือกี่คิวไม่มีคิวครับตอนนี้ไม่มีคิวแล้วตอนนี้ไม่มีคิวแล้ว เฮ้ย มันก็เห็นป่ะ มาครับมา ต้นนอนน้อยไม่ใช่ละเราถามลุง <laughs> นี่อย่าง ลุงไม่เต็มที่นะครับลุงลุงจุดจะแพ้ เพราะว่าเจอคนเกรียนนะ อ๋อ มันไม่ขึ้นเขา เพราะว่าอ๋อมันขึ้นไม่ได้
ผมมันว่ะ ไอ้ต้น โปกระจอก
โอเคเรียบร้อยรายงานแล้วครับ เรียบร้อย แค่มึงบอกอ่าน แค่งานประจำนะครับ มาครับมา ต้นนอนน้อยไม่ใช่ละเราถามลุง <laughs> มีคนกวนไหมจะมีคนกวนไหม จะมีไหม นั่นไงมาอีกแล้วคนนี้จริงๆด้วย ไอคนนี้เข้ามาจริงๆด้วยมันรอ stream ลุงทำไมเข้ามา stream ลุงตลอดเลยอ่ะ จริงๆด้วยลุงรายงานแล้วนะลุงรายงานแล้วนะ ลุงรายงานไปแล้วครับลุงเล่น freefire มานานยังครับ ลุงกดช่วย cap ไปบอก จี เอ็ม หน่อยครับช่วย cap ไปบอก จี เอ็ม หน่อย นะครับคนนี้นะครับคนนี้ ช่วย cap ไปบอกหน่อยนะครับ โหยิงหัว <laughs>
เป็นโฆษณาเครื่องยึด
นี่นะครับช่วย cap ไปหน่อยนะช่วย cap ไปหน่อยคนนี้นะครับ อายุเจ็ดขวบอยู่มสามหนึ่งหนึ่งไม่เก่ง ปัจจุบัน ช่วย cap ไปหน่อยนะครับช่วย cap ไปหน่อย ลุงโมโหไหมลุงไม่โมโหหรอกครับแต่ลุงจะสงสารคนที่สร้างห้องมาเท่านั้นเอง ลุงไม่โมโหหรอกครับแต่ลุงจะสงสารคนที่สร้างห้องมา มันบอกไอดีหลักด้วย ไอดีหลักป่ะใช่ดีหลักป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ อ่าเอาไอดีไปรายงานหน่อยครับเอาไอดีไปรายงานหน่อย